ลูกขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่พระองค์ได้ข้ามฝั่งพ้น ได้ไกลกิเลสทั้งหลายทั้งมวล ลูกขอนอบน้อมบารมีของพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ค้ำจุนโลกสวรรค์ โลกมนุษย์ลึกลงไปถึงโลกบาดาล ลูกขอนอบน้อมบารมีของพระคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และบรรพบุรุษที่ให้เลือดเนื้อ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังมัคสามิ สุปริปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุกาสะอัจจโยโนภันเตอาจากมามิยถาภาเลยถามุอาเห ยถากุสเลเยมยังกาลัมหายวังภันเตมยัง อัจจโยโนปปิคันหาทาอายติงสังวเรยามิเทเลปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปะลาภังคมามิภันเตอะระหังวันทามิทูลโตอะระหังวันทามิทาตุโยอะระหังวันทามิสัพพโส พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ลูกขอรำลึกถึง บารมีของพระคุณบิดามารดา ที่เป็นพระประจำใจของลูกตลอด จนสิ้นลมปราณด้วยเถิด ขอบุญบารมีที่ลูกรำลึกนี้ จงได้ถึงบิดามารดา Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Buddhapūjā mahātejavanto, dhammapūjā mahāpañño, saṅghapūjā mahābhogavaho ti lokanāthaṃ abhipūjayāmi. Itipi so bhagavā ข้าพเจ้าจะกราบไหว้พระพฤหัสก็เทวาเชิญท่านเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าได้ยี่สิบเอ็ดปีเวียนรอบในราศีต้องเมฆเมสูนสิงหะกันคูณเจตนูมังกรกุมมินต้องรักต้องจันต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวในต้องปะตัวที่ใดคุ้มผลและคุ้มภัยคุ้มเสนียดจังไรขอให้ลูกนี้จงมีชัยและมงคลคุ้มโทษโทสาวิญญาสัมปันโน อิติปิโสภควา อิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะกราบไหว้พระพฤหัสก็เทวาเชิญท่านเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าได้ยี่สิบเอ็ดปีเวียนรอบในราศีต้องเมฆเมสูนสิงหะกันคูณเจตนูมังกรกุมมินต้องรักต้องจันต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวในต้องปะตัวที่ใดคุ้มพลและคุ้มภัยคุ้มเสนียดจังไรขอให้ลูกนี้จงมีชัยและมงคลคุ้มโทษโทสาวิญญาสัมปันโนติปิโสภควาอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะกราบไหว้พระพฤหัสก็เทวาเชิญท่านเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าสถาพรชลานุเคราะห์ Amanda Rosling ได้ยี่สิบเอ็ดปีเวียนรอบในราศีต้องเมฆเมสูนสิงหะกันคูณเจตนูมังกรกุมมินต้องรักต้องจันต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวในต้องปะตัวที่ใดคุ้มผลและคุ้มภัยคุ้มเสนียดจังไรขอให้ลูกนี้จงมีชัยและมงคลสาธุสาธุสาธุ Iminā puññakammena ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้ตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์นี้ ขอให้ค้ำจุนอุดหนุน พระคุณบิดามารดาพระมหากษัตริย์ ผู้มีพระคุณ ญาติกา ครูอุปัชฌายาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและมิตรรักของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดทั้งอินทร์พรหมยมยักษ์ คนธรรพ์นาคา พระเพลิงพระพายและพระพิรุณ ท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ ขอให้ท่านทั้งหลายจงพ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย เดชะของข้าพเจ้านี้ จงเป็นอุปนิสัย ปัจจัย ขอให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบัน และอนาคตกาลเบื้องหน้านู้นเถิด Buddhaṃ anantaṃ, dhammaṃ cakkavāḷaṃ, saṅghaṃ nibbānaṃ, paccayo hotu.